สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PP Channel นะ เดี๋ยวเราจะมา stream แอล แอล กันนะครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อยู่ในเกณฑ์สีเขียว อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ซี พี ยู อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะครับ ห้อง stream YouTube ก็การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมนะ stream ครั้งแรกหลุดไปแล้วนะ stream หลุด นะ มาทดสอบ stream ครั้งที่สองของวันนี้ จะผ่านหรือเปล่า เกมไม่หลุดนะครับ แต่ stream หลุด นะทำให้ ทาง YouTube หลุดไปด้วยนะ เพราะว่า พอเวลา โอ บี เอส เขาหลุดเนี่ย ข้อมูลมันไม่ส่งไปที่ YouTube YouTube ก็ตัดนะ ตัดว่าสิ้นสุดการ stream แล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มา หลักๆแล้วมันมาที่ โอ บี เอส แล้ว โอ บี เอส มีปัญหานะ รู้สึกว่า วันนี้เซิร์ฟเกมก็ไม่ค่อย lag เลยนะ เกมแรกเล่นผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่า โอ บี เอส ตัดนะครับ
Feel the thorns embrace.
ตัดการ stream นะ โอ บี เอส ตอนนี้ลองมาลุ้นว่า โอ บี เอส จะตัดอีกไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะใช้ได้นะ นอกเสียจากว่าระบบของ โอ บี เอส อ่ะ เขาตัดเองนะ ก็มาดูกันว่าจะตัดอีกไหม วันนี้เกมกับเซิร์ฟเกมค่อนข้างนิ่งนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนที่เข้ามาดูอีกครั้งนะฮะ สนใจพูดคุยทักแชท แชทสดก็กดติดตามแล้วเข้ามาแชทสดได้นะ ผมจะได้มีเพื่อนคุยด้วย <laughs> เหงาอะไรประมาณนี้ หวังว่าคงไม่หลุดนะ เท่าที่ดูนะ League of Legends หรือ แอล โอ แอล เนี่ย มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มีทีมงานที่ก็ปรับปรุงอยู่ เห็นก็จัดอีเวนต์นู่นนี่เยอะแยะเลยนะ ตัวละครมีปรับมีแก้มีตัวใหม่เข้ามาอยู่เรื่อยนะ เป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งฮะที่เล่นสนุกนะ ทีมงานเขาค่อนข้างดีเลย อีกเช่นเกมปีนี้ไม่รู้จะเอา แอล โอ แอล ไปแข่งกันหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าไทยเป็นอ่าเจ้าภาพนะ ไม่รู้เขาจะเอาอะไรไปแข่ง พับจีป่ะ พับจี ถ้ามี แอล โอ แอล แข่งก็สนุกเลยนะ แอล โอ แอล ยังเป็นที่นิยมนะ รู้สึกว่าในโซนเอเชียเนี่ย มีเล่นกันหลายประเทศเลยนะ พอเรามาย้ายเป็นเซิร์ฟนอกแล้วมีเข้าโซนเอเชีย เพื่อนๆที่อยู่ในโซนเอเชียก็มาร่วมเล่นด้วย จะเห็นว่าการที่ว่าเราต่อเกมเข้ามาเล่นเนี่ย ค่อนข้างจะเร็วมากเลยนะ เหมือน เหมือนมีคนรอเล่นอยู่แล้วอ่ะนะ แต่ที่ควรจะแก้ไขคือเรื่องของการรี รีเกมไอไอตัวเกมเนี่ยนะ มันนานไปหน่อย กว่าจะเข้าเกมได้มันใช้เวลานาน reload เกมอะ ใช้เวลานานไปหน่อย ถ้าเขาปรับแก้ตรงนี้ได้เกมก็จะสมบูรณ์มากขึ้น เลือกตัวละครแล้วรอ reload เกมนานมากๆเลย เพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจก็ลองมาเล่นดูนะ สนุกนะ สนุก หาเวลาว่างมาเล่นลับสมองดูนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ดูที่เข้าไปนี่ เพื่อนยังอยู่บ่อกับเราอยู่เปล่า หรือว่าเรายืนอยู่คนเดียว เหมือนเกมที่เกมแรกนะ เรายืนอยู่คนเดียว แล้วก็ถูกตัดตอนจังหวะที่ซื้อซื้อไอเทมแล้วก็จะออกจากบ่อมา ก็โดนตัด stream ไปนะ stream ตัดไปเลย ตัวผมเองไม่ได้ตัดนะครับ stream ก็ตัดไปเองนะ ตัว stream โอ บี เอส ตัดไป ตั้งแต่ทดสอบ stream มาของห้อง PP Channel นี่ก็มีปัญหาหลายอย่างนะ ค่อยๆปรับแก้ไปนะ หลายจุด อีกแล้ว โดน เอ เอฟ เค อีกแล้ว คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่เราเข้าเกมไม่ได้ อาการนี้อีกแล้วฮะ อันนี้เกิดจากตัวเกมเองนะ เกมกับเซิร์ฟเวอร์เกมการเชื่อมต่อ แต่วันนี้ สัญญาณการเชื่อมต่อก็ไม่ไม่มีอะไร ผิดปกตินะ การเชื่อมต่อก็ปกติดี แต่ทำไมเข้าเกมไม่ได้ก็ไม่รู้ เป็นอย่างนี้อีกแล้ว กว่าจะเข้าเกมได้ก็ครึ่งชั่วโมงนะ เพื่อนเล่นเกมไปพักหนึ่ง ถ้าเพื่อนไม่รีเกมซะก่อนเราก็ได้เล่น รีแมตช์ ต้องรอนะ รอการเชื่อมต่อของมัน มีปัญหาอย่างเงี้ย แต่ครั้งแรกที่ stream หลุดไปเล่นผมเล่นไปมันก็ปกตินะฮะ แต่การเข้าเกมเนี่ยมันเข้ายากไปหน่อยในความคิดผมอะ กว่าจะได้กว่าจะเข้าได้นานมาก เดี๋ยวโดนทำโทษเนี้ยผมโดน สิบนาที สี่ครั้ง ต้องเล่นนาทีสิบนาทีสี่ครั้งหรือว่าผมจะหยุด จะหยุด stream ไปก่อน แล้วก็เล่นซะให้มันโดนไอ้ที่ทำโทษมันหายไปให้หมดก่อน ค่อย stream เข้ามาอีกครั้ง อ่ะได้ยินเสียงแล้ว เนี่ยหลุดหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินเสียงแล้วก็หลุดเลย อ่ะ อันนี้คือลักษณะนี้ คือเพื่อนเขา rematch ไปแล้วนะ ผมได้ยินเสียงการเชื่อมต่อแล้วก็หลุดออกมาเลย ก็แสดงว่าเพื่อนเขา rematch ไปแล้ว ผมก็โดนทำโทษอีกตามเคยแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นลักษณะที่ผมเจอนะก็คือว่ายังไม่ทันได้เล่นเกมเลยแต่ก็โดนทำโทษเพราะว่าเข้าไปเล่นเกมไม่ได้ เนี่ยมันปัญหามันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ให้กด ให้พิมพ์คำว่าฉันยอมรับนะบังคับให้พิมพ์เลยว่าง่าย ระดับโทษจากการออกเกมของคุณสูงเนื่องจากไม่เคลื่อนไหว คือตัวเราเองอ่ะไม่ได้เป็นคนออกจากเกมเข้าเกมยังไม่ได้เลย เนี่ยนะก็คือผมเคยโดนแบบเนี้ย จนผมเนี่ยหยุดเล่นเอ แอล แอล ไปพักนึงเลยนะ เพราะว่า มันเข้าเกมไม่ได้นะพฤติกรรมของเกมมันเนี่ย นะ บางทีผมก็ยังมองว่าเฮ้ย เกมเนี่ย เขาอะ ไปทำยังไงหรือไปเซตยังไงไม่รู้แล้วเราเข้าไม่ได้ นะ แล้วเรา พอเราโดนทำโทษเราก็เซ็งเพราะว่าเราไม่ได้ไม่เป็นไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหาไง แล้วมันบังคับให้พิมพ์ตัวนี้นะถ้าคุณไม่พิมพ์ยอมรับนะ กดข้างหน้าเข้ามาเขาก็บังคับให้คุณพิมพ์อย่างเงี้ยนะ จนกว่าคุณจะกดยอมรับอ่ะประมาณนั้นนะ นะต้องขอโทษเพื่อนด้วยที่เข้ามาดูนะ ก็เลยแบบเซ็งๆ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะทำตัวยังไง แล้วตัวเราเองเราก็แก้ให้ไม่ได้ด้วย เพราะว่า เกมเขาไม่ได้ให้เราเข้าไปเล่น แต่โผล่มาก็คือทำโทษเลย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะผมเจอตอนช่วงนั้นผมหยุดเล่นไปพักเลยนะ ผมเซ็งเลย เนี่ยโดนไปเห็นไหมจากห้านาทีเป็นสิบนาที ตอนแรกหนึ่งนาทีก่อนนะหนึ่งนาทีเป็นห้านาที เป็นสิบนาทีเป็นสิบห้านาทีแล้วขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็โดนไปครึ่งชั่วโมงโดยที่ผม พูดง่ายว่า ไม่ได้เป็นคนก็ทำให้เกมมันมีปัญหา แต่เกม มันไม่ให้เราเข้าไปเล่นเนี่ย มันเป็นจังหวะที่มันไม่ให้เราเข้าไปเล่น แล้วเราก็โดนทำโทษ ไปไปมานะผมกำลังมองว่าเฮ้ย เซิร์ฟเนี่ยกับเกมเนี่ยมันมีปัญหากับผู้เล่นนะ ถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเกมมันก็เกิดมันก็หมดหมดความน่าสนุกไปเลยนะเพราะว่าผู้เล่นยังไม่ทันได้เล่นแต่โดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้ขอบ่นหน่อยนะ เกมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเดี๋ยวผมก็จะลง stream ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะมา มานั่งรอสิบห้านาทีเนี่ยน่าเบื่อ นะ ผมผมว่าเดี๋ยวผมจะลง stream ของวันนี้แค่นี้ก่อน แล้วก็ บอกจะเอาไงดีคือต้องแก้แก้การทำโทษนี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะลง stream แล้วไม่ได้ stream ต่อแต่ว่าจะทดลองเข้าไปเล่นจนมันแก้ตรงนี้ก่อน ซึ่งตัวเนี้ยบังคับ บังคับนะเดี๋ยวผมออกก่อนนะ บังคับเดี๋ยวผมกดไปที่เนี่ย ตัวกระดิ่งเนี่ย บังคับให้เล่นสองเกมนะ เห็นไหมครับ บังคับให้เล่นสองเกมแต่ต้องพักการเล่นสิบห้านาทีถึงจะต่อเข้าไปได้ เนี่ย บังคับนะฮะ เดี๋ยวลองต่อเข้าไปดิมันต่อได้ไหม คือ จะบอกว่าไงดี จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความผิดของผมนะแต่เกมเขารู้หรือเปล่าว่าเราไม่ได้ไม่ได้ผิด เขามองแค่การเชื่อมต่อของคุณแล้วการที่คุณเข้าไปเนี่ย นะแล้วก็คือทำโทษเลย ทั้งนั้นที่ ตัวเราเองเฮ้ยอยากจะเข้าไปเล่นเต็มแก่เลย อยากจะเข้าไปเล่น แต่ เกมมันไม่ให้เข้าไปเล่น นั่นแหละคือปัญหา นะ เจออย่างนี้แล้วหงุดหงิดเลยนะ ต้องขอโทษเพื่อนด้วยครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะต้องหยุด stream แค่นี้แล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ก่อนคือเข้าไปเล่นเล่นเล่นโดยไม่มีการ stream ให้มันจบการลงโทษตรงนี้ไปก่อนนะเวลาเพื่อนจะเข้ามาดูจะได้ดูการเล่นอย่างต่อเนื่องนะ ไม่หงุดหงิดอะไรเงี้ย ขออภัยด้วยนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะสำหรับเกมตัวนี้ นะปัญหานี้กลับมาอีกแล้วครับ ผมเคยเจอปัญหานี้นะตอนที่ยังไม่ได้ย้ายเซิร์ฟนะตอนนั้นผมคิดว่าระบบเซิร์ฟมีปัญหา มันก็เลยเกิดเซิร์ฟค้าง บางคนเข้าไปเล่นเกมไม่ได้โดนทำโทษลักษณะเป็นอย่างเงี้ย นะที่ผมเจอนะ แล้วตอนนั้นผมหยุดเล่นไปหลายเดือนเลย เพราะว่าผมเจอตัวเนี้ยมันทำโทษนะ ทำโทษไปสิบ เป็นชั่วโมงอ่ะสิบห้าชั่วโมงอ่ะ <laughs> ที่ดูทำโทษเนี่ยขยับขยับไปเรื่อยจนแบบ เป็นวันเป็นสิบห้าชั่วโมงเป็นหลายๆวันอ่าเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย หลายๆอาทิตย์อย่างเงี้ย คือ ตัวเราเนี่ยเรางงเลยเฮ้ยเราไม่ได้เข้าไปเล่นเพราะเราเกมเขาไม่ให้เราเข้าไปเล่นแต่เราโดนทำโทษนะประมาณเนี้ย ที่ผมเจอนะตอนนั้นผมหยุดเล่นไปหลายเดือนเลย นะแล้วก็คราวนี้ก็มาเปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยนเซิร์ฟก็รู้สึกว่าเขาจะปรับได้ดีขึ้นเพราะว่าทำโทษระยะสั้นแค่หนึ่งนาทีเออยังพอรับได้ เพราะเราไม่ได้เข้าไปเล่นนะแต่ทำโทษหนึ่งนาที ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปเล่นแล้วเราไปยืนเฉยๆนะไม่ใช่เราไม่ได้เข้าไปเล่นแต่โดนบังคับทำโทษหนึ่งนาที เดี๋ยวตัวเนี้ยตัวตัวนี้นะผมจะไม่ไม่ลบ คือธรรมดาเนี่ยถ้าผมไม่ได้เล่นเกมผมจะลบทิ้งไปเลยอันนี้ผมจะไม่ลบนะผมจะทิ้งคา เอ่อ PP Channel ไปเลยคือทิ้งไว้ใน PP Channel เลยว่าเฮ้ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้าเกิด คนที่เขาทำเกมตัวเนี้ยเขาเข้ามาเห็นเนี่ยเขาควรจะแก้ไขนะ คือผู้เล่นยังไม่ทันได้เล่นแต่โดนทำโทษนะครับ อันนี้คุณต้องแก้ไข นะ โดยที่ผู้เล่นยังงงอยู่เลยเนี่ยโดนทำโทษเพราะตัวเองไม่ได้คือเกมไม่ให้เข้าไปเล่น แต่ทำโทษว่าคุณไม่ไม่ไม่ยอมเดินออกจากบ่อซึ่งเราไม่ได้เข้าไปเล่นเกม ไม่ใช่ว่าเราหนีเกมเลยนะ เรานั่งรออยากจะเข้าไปเล่นถึงเข้าช้าเพราะผมเล่นมาช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเนี่ย แล้วก็เข้าไปเล่นเนี่ยช้ากว่ากำหนด บางทีเพื่อนคู่แข่งเนี่ย ไปเวลห้าเวลหกแล้วเราต้องมาไล่ไล่ตามเวล หลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะจนผมโดนทำโทษขยับมาเรื่อยๆหนึ่งนาทีถ้าคนที่เคยดู stream ผมอ่ะ ก็จะเห็นว่ามีการทำโทษขยับมาเรื่อยๆหนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทีจนตอนนี้สิบห้านาทีแล้วซึ่งเคสนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนตอนนั้นอยู่เซิร์ฟ Garena นะตอนนี้ย้ายเซิร์ฟมา R R I O T หรืออะไรเนี่ย ตัวเนี้ย ก็เกิดปัญหาเดิมกับเซิร์ฟ Garena เหมือนกันคล้ายๆกันนะปัญหานี้ นะ เดี๋ยวลง stream ก่อนนะขออภัยเพื่อนที่เข้ามาดูด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ผมจะไม่ลบออกเพราะว่าผมต้องการให้คนที่เข้าพัฒนาเกมตัวนี้เขาได้เห็น แล้วเขาจะได้แก้ให้ถูกจุดว่าการที่เขาทำโทษแบบนี้กับคนกับผู้เล่นเนี่ยซึ่งผู้เล่นเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนเลยแต่เขาไม่ได้เล่นเกมเพราะเกมไม่ได้ให้เข้าไปเล่น นะไม่รู้เขาจะแก้ไงเดี๋ยวเขามาเจอปัญหานี้เขาก็ไม่รู้นะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะเพราะว่าเขาตั้งโจทย์ว่าถ้าใครเข้าไม่เล่นเข้าเข้าเข้าไปเล่นแล้วยืนบอ กี่นาทีกี่นาทีโดนทำโทษอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ย คือผู้เล่น ยังไม่ได้เข้าไปเล่น เปิดเกมมายังเข้าเกมไม่ได้เลย แต่โดนทำโทษอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาจะแก้ไงนะ ให้เขาไปแก้เอาเอง ขอบคุณที่เพื่อนที่เข้ามาดูอีกครั้งนะ แล้วก็วันนี้ผมขอลง stream ก่อน แล้วตัวเนี้ยผมจะลองนั่งเล่นโดยไม่ stream ดูว่า ไอ้ปัญหาเนี่ยมันจะหายไปไหม เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์ตัวนี้นะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ